ยาเบาหวานอย่างเงี้ย น้ำตาลเกินน้ำตาลตอนเช้าเกินหนึ่งร้อยเนี่ยเขาก็เริ่มมองคุณแล้วคุณเป็นเบาหวานใช่ปะ คำถามคือในเมื่อน้ำตาลมันเกินฟังดีนะ น้ำตาลในกระแสเลือดคิดแบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องคิดแบบเป็นหมอเลยนะให้คุณคิดง่ายน้ำตาลในกระแสเลือดคุณอ่ะสมมติว่าสองร้อยเลยก็ได้ น้ำตาลในกระแสเลือดคุณสองร้อยใช่ไหมครับจากการที่พฤติกรรมคุณกินนั่นกินนี่แล้วมันได้สองร้อยใช่ปะ คำถามผมคือในเมื่อน้ำตาลมันเกินสองร้อยต้นเหตุมาจากอะไรเกิดจากการกิน แต่หมอไม่เคยไม่ค่อยให้เราเปลี่ยนแปลงการกินสักเท่าไหร่หรือยังกินน้ำตาลอยู่เหมือนเดิมถูกปะน้ำตาลในกระแสเลือดเยอะแปลว่าเรากินน้ำตาลเยอะคิดแบบ simple เลยนะ ถูกปะแล้วเป็นไง หมอให้ยา กดน้ำตาล ลดระดับน้ำตาล ฟังดีๆนะจุดนี้ สมมุติเฉยๆนะสมมติคุณกินเข้าไปสองร้อยมันก็เลยอยู่ในเลือดคุณสองร้อย คำถามคือพอคุณกินยาลดน้ำตาล คุณกินสองร้อยแต่พอคุณไปเจาะเลือดไปเจาะที่ปลายนิ้วเหลือสมมุติเฉยๆนะหนึ่งร้อยห้าสิบ คำถามผมคือห้าสิบไปไหนครับ เออห้าสิบไปไหน คุณก็ยังฉี่เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแค่เพิ่มมาหนึ่งตัวคือยาแต่น้ำตาลลดเฉยเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ หมอเขาสนใจเพียงแค่น้ำตาลที่มันวิ่งอยู่ในกระแสเลือดคุณ แต่อีห้าสิบที่มันหายไปอ่ะมันไปนอกเส้นเลือดคุณ มันก็คือไปฝังตัวเป็นไขมันพอกตามอวัยวะภายในต่างๆเปรียบเสมือนวันนี้ มันจะมีครูมาสมมุตินะ <coughs> คุณมีลูกแล้ววันนี้ครูจะมาเยี่ยมลงเยี่ยมบ้าน คุณก็เอาขยะทุกอย่างที่อยู่ใน living room กับห้องน้ำออกแล้วไปหมกอยู่ในห้องนอนไปหมกอยู่ในห้องครัวแต่ตรง living room ตรงห้องรับแขกตรงห้องน้ำไว้รับแขกสะอาดเอี่ยมสวยเหมือนใหม่เลย นี่แหละครับ คือยาลดน้ำตาล <laughs> เห็นภาพอะไรยัง และที่ตลกกว่านั้นจริงๆเนี่ยร่างกายมีความสามารถในการขับน้ำตาลถ้าคนที่เคยเป็นเบาหวานคนที่ มีญาติเป็นเบาหวาน มันมีสภาวะหนึ่งที่เรียกว่าปัสสาวะมี อ่ะเขาเรียกนะปัสสาวะมดขึ้น มันเป็นทรายที่บอกว่าอะไรรู้ไหมครับมันเป็นทรายบอกว่าร่างกายอ่ะมันไม่ไหวแล้วนะมันต้องขับออกเองคือเราไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะว่าร่างกายจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเอาน้ำตาลถูกขับออกไปทางปัสสาวะซะจากที่น้ำตาลในเลือดมันสองร้อยใช่ไหมครับร่างกายมันก็พยายามที่จะขับออกให้มากขึ้นก็คือฉี่ออกมาแล้วมันเป็นฉี่หวานฉี่มดขึ้นอ่ะ แล้วเราก็รีบไปหาหมอเฮ้ย หมอเนี่ยผมเป็นเบาหวานหรือเปล่าเนี่ยฉี่ออกมาแล้วมดขึ้น โอ้คุณเป็นเบาหวานใช่เนี่ยเจาะน้ำตาลมาเห็นไหมสูงมากเลย เอาไปงี้เลยกันยาลดน้ำตาลและยาลดแล้วก็ยาที่ไม่ทำให้น้ำตาลออกทางปัสสาวะ ข่าวไปกันใหญ่ กินเหมือนเดิม ร่างกายจะขับออกช่วย ก็คุณก็ไม่ให้ยา อ่า ให้ยาที่ไม่ให้น้ำตาลออกทางปัสสาวะ ไปไหนล่ะครับ เห็นภาพยัง สุดท้ายก็ <laughs> ไปเก็บในอวัยวะอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในหลอดเลือด แล้วคุณก็เป็น visceral fat คุณก็เป็นไขมันพอกตับ ไขมันพอกอวัยวะภายใน แต่พอไปเจาะน้ำตาล โอ้ สวยดีมากเลย น้ำตาลคุณลงจากสามร้อยลงมาสองร้อย เยี่ยมมากเลยครับ แต่คุณต้องกินยาต่อนะ คำถามผมคือชีวิตคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย คุณแค่กินยาสองตัวคือยาลดน้ำตาลกับยา ไม่ให้น้ำตาลออกทางปัสสาวะ เอาสิ ออกก็ไม่ให้ออก เข้าก็เข้าเท่าเดิม เห็นภาพเลยไหมครับ เพราะมันก็เลยเกิดคำว่าเบาหวานไม่มีวันหายมีแต่รอวันตาย ก็คุณจ่ายยาอะไรอะ ร่างกายมันมีวิธีการคือให้ฉี่มันออกมาแล้วมันเป็นน้ำตาลเพื่อจะขับน้ำตาลออกนะร่างกายพยายามจะให้ตัวเองไม่ตาย แต่เราดันทะลึ่งบูลลี่บอกว่าเฮ้ยน้ำตาลออกทางน้ำตาลออกมาทางปัสสาวะไม่ดีต้องไม่ให้ออก เอาสิ <laughs> เห็นภาพอะไรยังครับ การรักษาโรคในทุกวันนี้ นี่คือตัวอย่างให้เห็น